จ้ะ วันที่แปดใช่ครับมีงานยกเสาใช่ครับเพราะแต่ว่าฟอร์ดไม่ได้ไปเพราะวันที่แปดฟอร์ดมีงานที่มหาวิทยาลัยครับขึ้นมาใหม่พี่แพรรี่ไปไหมต้องไปอยู่แล้วครับแต่ขึ้นเสาอ่ะไม่ได้ไปครับ อืมตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยครับเรื่องเสื้อครับตอนนี้ฟอร์ดต้องแบบเคลียร์อะไรให้เสร็จหลายๆอย่างก่อน ทั้งแบบ ทั้งงานบวชด้วยแล้วก็ งานโรงเรียนด้วยใบเนี่ยจะจบด้วยแล้วก็ฟอร์ดมีแสดงเอ่อ แสดงเอ่อ เป็นท้าวปาจิตวันที่สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับก็เลยต้องแบบ เตรียมตัวก่อนครับไปแสดงน่าจะที่กรุงเทพครับ เป็นแสดงหน้าพระพักตร์ จะไปหาพี่แพรรี่ตอนไหนจ้าเดี๋ยวบอกอีกทีจ้ะ วันที่แปดใช่ครับมีงานยกเสาใช่ครับเพราะแต่ว่าฟอร์ดไม่ได้ไปเพราะวันที่แปดฟอร์ดมีงานที่มหาวิทยาลัยครับขึ้นมาใหม่พี่แพรรี่ไปไหมต้องไปอยู่แล้วครับแต่ขึ้นเสาอ่ะไม่ได้ไปครับ อืมตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยครับเรื่องเสื้อครับตอนนี้ฟอร์ดต้องแบบเคลียร์อะไรให้เสร็จหลายๆอย่างก่อน ทั้งแบบ ทั้งงานบวชด้วยแล้วก็ งานโรงเรียนด้วยใบเนี่ยจะจบด้วยแล้วก็ฟอร์ดมีแสดงเอ่อ แสดงเอ่อ เป็นท้าวปาจิตวันที่สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับก็เลยต้องแบบ เตรียมตัวก่อนครับไปแสดงน่าจะที่กรุงเทพครับ
อืม
เป็นแสดงหน้าพระพักตร์
โอ้ยดีใจกับลูกนะคะ
จะไปหาพี่แพรรี่ตอนไหนจ้าเดี๋ยวบอกอีกทีจ้ะ วันที่แปดใช่ครับมีงานยกเสาใช่ครับเพราะแต่ว่าฟอร์ดไม่ได้ไปเพราะวันที่แปดฟอร์ดมี
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องย่าจันหอมสตอรี่ว้าวว้าวมาฟังครูฟอร์ดนะคะเนาะน่ารักมากๆเลย อืมมีงานหลายอย่างด้วยนะคะ ไม่เป็นไรเจ้าพ่อเจ้าบ่าวนะพ่อเจ้าสาวลืมพูดผิดพูดผิดขอโทษขอโทษ พ่อเจ้าสาวเขาปลูกต้นกล้วยต้นอ้อยรอแล้ว <laughs> ฮิฮิน่ารักนะจ๊ะเนาะน่ารักอืม น่ารักมากเลย อืม อืม น่ารักมากๆเลย น่ารักมากเลยนะคะเนาะ ดีใจกับครูฟอร์ด
อืมตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยครับเรื่องเสื้อครับตอนนี้ฟอร์ดต้องแบบเคลียร์อะไรให้เสร็จหลายๆอย่างก่อน ทั้งแบบ ทั้งงานบวชด้วยแล้วก็
อื
งานโรงเรียนด้วยใบเนี่ยจะจบด้วยแล้วก็ฟอร์ดมีแสดงเอ่อ
เสียดายงานบวช
แสดงเอ่อ เป็นท้าวปาจิตวันที่สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับก็เลยต้องแบบ เตรียมตัวก่อนครับไปแสดงน่าจะที่กรุงเทพครับ เป็นแสดงหน้าพระพักตร์ จะไปหาพี่แพรรี่ตอนไหนจ้าเดี๋ยวบอกอีกทีจ้ะ วันที่แปดใช่ครับมีงานยกเสาใช่ครับเพราะแต่ว่าฟอร์ดไม่ได้ไปเพราะวันที่แปดฟอร์ดมีงานที่มหาวิทยาลัยครับขึ้นมาใหม่พี่แพรรี่ไปไหมต้องไปอยู่แล้วครับแต่ขึ้นเสาอ่ะไม่ได้ไปครับ อืมตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยครับเรื่องเสื้อครับตอนนี้ฟอร์ดต้องแบบเคลียร์อะไรให้เสร็จหลายๆอย่างก่อน ทั้งแบบ ทั้งงานบวชด้วยแล้วก็ งานโรงเรียนด้วยใบเนี่ยจะจบด้วยแล้วก็ฟอร์ดมีแสดงเอ่อ แสดงเอ่อ เป็นท้าวปาจิตวันที่สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ดเนี่ยครับก็เลยต้องแบบ เตรียมตัวก่อนครับไปแสดงน่าจะที่กรุงเทพครับ เป็นแสดงหน้าพระพักตร์ จะไปหาพี่แพรรี่ตอนไหนจ้าเดี๋ยวบอกอีกทีจ้ะ วันที่แปดใช่ครับมีงานยกเสาใช่ครับเพราะแต่ว่าฟอร์ดไม่ได้ไปเพราะวันที่แปดฟอร์ดมีงานที่มหาวิทยาลัยครับขึ้นมาใหม่พี่แพรรี่ไปไหมต้องไปอยู่แล้วครับแต่ขึ้นเสาอ่ะไม่ได้ไปครับ อืมตอนนี้ยังไม่มีเวลาเลยครับเรื่องเสื้อครับตอนนี้ฟอร์ดต้องแบบเคลียร์อะไรให้เสร็จหลายๆอย่างก่อน ทั้งแบบ ทั้งงาน